ขายของไปอเมริกา แต่อยากรู้ว่าต้องเสียภาษีเท่าไหร่ Fastship มีวิธีเช็คง่ายสุดๆ มาบอกกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักกับคำที่ได้ยินกันบ่อยๆก่อนค่ะ อย่างคำว่า tariff ซึ่งก็คือภาษีนำเข้าที่รัฐบาลเก็บเวลาเราส่งของข้ามประเทศ กับคำว่า de minimis คือข้อยกเว้นที่ถ้าส่งของมูลค่าต่ำกว่าเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ข่าวสำคัญคือในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ อเมริกายกเลิก de minimis แล้ว หมายความว่าต่อไปทุกพัสดุต้องเสียภาษีค่ะ แล้วจะเช็คยังไงล่ะ ซึ่งง่ายสุดๆเลยค่ะ วิธีแรกสามารถเช็คได้เลยนะคะ ผ่านเว็บ Fastship ตอนทำรายการส่งพัสดุ เมื่อกรอกรายละเอียดสินค้าครบแล้ว ระบบก็จะโชว์ภาษีและค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เห็นชัดๆ ทั้งค่าขนส่ง ภาษี แล้วก็ค่าธรรมเนียมได้เลยในทีเดียวค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 สามารถเข้าไปเช็คได้เลยค่ะที่เว็บไซต์นี้ ให้กรอกประเภทสินค้าและประเทศปลายทาง ซึ่งระบบจะดึง HS Code ให้อัตโนมัติแล้วคำนวณภาษี ซึ่งเป็นภาษีสำหรับสินค้านั้นๆออกมาเลย สรุปคือไม่ต้องเดาและไม่ต้องกลัวเจอเซอร์ไพรส์ที่หลัง เช็คภาษีล่วงหน้าได้อย่างง่ายและสบายใจได้ทันที ให้การขายของไปอเมริกาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ให้ Fastship ช่วยดูแลคุณนะคะ